ท่านก่อแก้วพิกุลทองแล้วก็ท่านจุติ หลังจากท่านจุติแล้วก็มาท่านสามารถแก้วมีชัยท่านสุภชัยใจสมุทรสี่ท่านก่อนเชิญ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมก่อแก้วพิกุลทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมเองเห็นด้วย ใน ร่างกฎหมายที่กำลังเสนออยู่นี้นะครับในการที่จะ หา รองอธิบดี มาช่วยทำงานนะครับ เพื่อเร่งรัดคดีความต่างๆเพื่อช่วยคลี่คลายปัญหาที่ เป็นภาระค้างคาอยู่ที่ศาลนะครับ ผมเองก็อยากเห็นนะครับว่า ศาลเองได้มีการดำเนินคดีดำเนินการต่างๆด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมายอมรับว่า กระบวนการดำเนินคดีในประเทศไทยนั้นล่าช้ามาก แต่ละคดีต้องใช้เวลาในแต่ละ ขั้น นาน2 ปี 3 ปีศาลชั้นต้นบางทีก็3 ปี 5 ปีศาลอุทธรณ์2 ปี 3 ปีศาลฎีกาอีก2 ปี 3 ปีกว่าจะเสร็จสิ้นคดีความบางคดีปาไป10 ปีซึ่งมันช้ามากครับเมื่อเทียบกับคดีความในต่างประเทศนะครับ ผมเองเห็นด้วยที่ท่าน ทางศาลฎีกาได้ร่างกฎหมายนี้เข้ามานะครับเพื่อขอให้มีการเปิดตำแหน่งนะครับที่จริงผมเอง เห็นด้วยถ้าจะมีการของงบประมาณไป support การดำเนินการของศาลนะครับเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นไปอย่างเร่งด่วนนะครับเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับไม่มีการรอกันยาวนานเพราะว่า คนที่ต้องคดีทั้งหลายแหล่นะครับ ที่ต้องติดมีชะงักติดหลังอยู่อย่างนี้แล้วการดำเนินคดีล่าช้านั้นทำให้ชีวิตของเขาแต่ละคนนั้น ตกอยู่ในความทุกข์ยาวนานนะครับถ้าคดีมีการเร่งรัดเสร็จสิ้นโดยเร็วถ้าเขาผิดก็ถูกจำคุกตัดสินคดีจำคุกไปนะครับรับผิดไปแล้วกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนดีกับเนื้อกับตัวเป็นคนดีของสังคมชีวิตเขาก็มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ไม่จมทุกข์อยู่ยาวนานเหมือนที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่ที่ผมเองห่วงใย ใน ส่วนของศาลสถิตยุติธรรมนั้น ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับที่จริงวันนี้ก็มีตัวแทนของฝ่ายสถาบันยุติธรรมนะครับสถาบันตุลาการมารับฟังและชี้แจงด้วยต้องขอกราบเรียนด้วยความเคารพและก็ด้วยความห่วงใยในสถาบันหลักของประเทศนะครับ ซึ่งต้องยอมรับนะครับโดยความคิดของผม สถาบันตุลาการ เป็นหนึ่งในสามอำนาจหลักของประเทศนี้ แต่เป็นอำนาจที่คนไทยให้การยอมรับเคารพนับถือยกย่องมากที่สุดในสามอำนาจนี้และก็มีความรู้สึกอย่างนี้มายาวนานนับร้อยปี จวบจนกระทั่ง 3-4 ปีที่ผ่านมา ที่มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ได้สร้างความคลางแคลงใจ ได้สร้างความสั่นคลอนในความเชื่อมั่นที่มีต่อสถาบันตุลาการของเรา ท่านประธานครับ ผมเอง ขอกราบเรียนนะครับด้วยความห่วงใย ยอมรับว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ ผู้คนในสังคมได้ตั้งข้อสังเกตในการทำงานของสถาบันตุลาการ ในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาคดีและดุลพินิจในการให้ประกันตัวนะครับ ผมเองที่ ยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมาก และก่อให้เกิดความรู้สึกที่ไม่สบายใจต่อคนไทยทั่วทั้งประเทศที่เห็นปรากฏการณ์หลายปรากฏการณ์ที่มันสวนต่อความรู้สึกสวนต่อความนึกคิดสามัญสำนึกของคนทั่วไป ผมเองก็ได้สัมผัส ได้ประสบภัย ด้วยตัวเองเช่นกันครับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างในการ ใช้ดุลพินิจในการประกันตัวของศาลสถิตยุติธรรมนะครับ ต้องขอกราบเรียนท่านตัวแทนของฝ่ายตุลาการนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ผมเองนั้นถูกดำเนินคดีก่อการร้ายนะครับ ผมเองได้ไปมอบตัวนะครับขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามเพื่อนสมาชิกได้ไปมอบตัวต่อตำรวจ นะครับพร้อมกับนายวีระมุสิกพงศ์นายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับไปมอบตัวนะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจวันนั้นถ้าจะหนีก็หนีได้เลยครับ แต่ว่าเนื่องจากเชื่อมั่นในตัวเองบริสุทธิ์ใจก็ไปมอบตัวต่อศาล นะครับปรากฏว่า ศาลไม่ประกันตัวครับ ที่ไม่ประกันตัวผมไม่เป็นไรครับผมเข้าใจสถานการณ์ช่วงนั้นเนื่องจากว่ามีความขัดแย้งทางการเมืองสูง แล้วศาลเองต้องการที่จะควบคุมตัวไว้เพื่อความมั่นใจว่า พวกผมเองหลายๆท่านนั้น จะไม่ไปมีพฤติกรรมที่สร้างความวุ่นวายในสังคมหรือสร้างความไม่สบายใจให้กับประชาชนจำนวนมาก ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวแต่ที่ผมแปลกใจก็คือว่าต่อมาคุณวีระมุสิกพงศ์ได้รับการประกันตัวครับ ผม กับนายแพทย์เหวงโตจิราการไม่ได้รับการประกันตัว ทั้งที่พฤติกรรมเหมือนกันเด๊ะ ไปมอบตัวด้วยตัวเอง เป็นแกนนำสายพิราบ นะครับเป็นคนมีฐานะทางสังคมผมเป็นวิศวกรผมทำธุรกิจมีลูกน้องนับร้อยคนครับ แต่ศาลไม่ให้ผมประกันตัว ให้คุณวีระมุสิกพงศ์ประกันตัวคนเดียว นี่เป็นดุลพินิจที่ผมเองก็ยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้นะครับ หรือยกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ผมเองถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ปรากฏว่ามี มีแกนนำของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ คุณชัยวัฒน์ สินธุวงศ์นะครับตอนนั้นท่านเองก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและถูกคดีก่อการร้ายเหมือนกัน ท่านไม่มอบตัวครับ ปรากฏว่าตำรวจไปจับกุมตัว แล้วก็ นำมาดำเนินคดีไปฝากขังที่ศาลนะครับ ปรากฏว่าตอนนั้นท่านชัยวัฒน์ สินธุวงศ์ต้องขออภัยที่เอ่ยนามไม่ประกันตัว สุดท้ายก็มาอยู่ในเรือนจำ แต่เชื่อไหมครับ7 วันต่อมาคุณชัยวัฒน์ขอยื่นประกันตัว ได้รับการประกันตัวทันทีครับ นี่คือความแตกต่าง คนหนึ่งไปมอบตัว ไม่ได้รับการประกันตัวศาลบอกว่ากลัวจะหลบหนีอีกคนหนีคดีตำรวจจับมาเข้าคุกกลับได้รับการประกันตัว นี่แหละครับนี่เป็นดุลพินิจที่ ผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับและคนทั่วไปที่รับทราบเรื่องนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ หรือกรณีการตัดสินคดี นะครับผมยกตัวอย่างนะครับต้องขออนุญาตเรียนตรงๆด้วยความเคารพเพราะว่าเรื่องนี้ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับ และพอวิพากษ์วิจารณ์มากสุดท้ายสถาบันตุลาการก็เสียหายซึ่งผมเองก็ไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนี้เพราะผมเองอยากรักษาสถาบันที่เราเคารพรักอย่างนี้เนี่ยนะครับให้คงอยู่คู่ประเทศไทยด้วยความเชื่อมั่นปราศจากข้อสงสัยข้อคลางแคลงใดๆนะครับ กรณีการตัดสินคดี ของกลุ่มที่มาเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่ว่าเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดงมีความแตกต่างกันมากมาย ยกตัวอย่างนะครับกรณีมีผู้ชุมนุมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ขับรถปิกอัพพุ่งชนตำรวจในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2551 นะครับในการชุมนุมหน้าสภา ปรากฏว่าโดนตั้งข้อหาพยายามฆ่าตำรวจครับ มีภาพคลิปวิดีโอปรากฏว่าผู้ชุมนุมคนนี้ขับรถปิกอัพเข้าไปชนตำรวจ 2-3 นายแล้วก็ถอยรถทับอีกที ตำรวจท่านหนึ่งได้รับความพิการนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสในขณะนั้น ผลปรากฏว่าผู้ชุมนุมนี้ถูกดำเนินคดี ศาลเองเมตตาปราณีนะครับศาลบอกว่า บุคคลท่านนี้น่าจะกลับเนื้อกลับใจเป็นคนดีได้ ศาลก็เลยสั่งจำคุก3 ปีแต่ให้รอลงอาญา นะครับ แล้วในตอนที่ถูกดำเนินคดีนั้นก็มีการประกาศพรกฉุกเฉินแล้ว นะครับ ผู้ชุมนุมท่านนี้ไม่ถูกดำเนินคดีเรื่องพรกฉุกเฉินถูกดำเนินคดีเรื่องพยายามฆ่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ นี่ด้วยความเมตตาของศาลศาลรอลงอาญา แต่กรณีผู้ชุมนุมเสื้อแดงนะครับหลายๆคดีไม่เห็นนะครับที่กรุงเทพที่ขอนแก่นที่อุดรธานี เอาแค่เบาๆนะครับ ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ศาลตัดสิน1 ปีบ้างปีครึ่งบ้าง ศาลไม่รอลงอาญาครับ บางคนเป็นนักศึกษาด้วยซ้ำ ยังเรียนหนังสือด้วยซ้ำศาลไม่รอลงอาญาครับ เอาแค่นี้แล้วกันครับ มันช่างมีความแตกต่างในการใช้ดุลพินิจของศาลอย่างมากมาย ผมเองมีอาชีพวิศวกรนะครับ ผมเองเวลาออกแบบ งานอะไรก็แต่ตามหลักวิศวกรรมเนี่ยเรามีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้าง ไม่ตายตัวแต่ว่าก็อยู่ในกรอบ ว่ากฎเกณฑ์ น้อยที่สุดเท่าไหร่มากที่สุดเท่าไหร่นะครับ มันมีกรอบของมันอยู่ ซึ่งอาชีพแต่ละอาชีพผมเชื่อว่ามันมีกรอบในการกำหนด ให้แต่ละกลุ่มอาชีพนั้นดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ แต่กรณีของศาลนั้นการใช้ดุลพินิจที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างมาให้ท่านได้รับทราบนั้น ผมมองว่า เป็นการใช้ดุลพินิจที่มันไม่มีกฎเกณฑ์ พอไม่มีกฎเกณฑ์คนที่รับทราบได้เห็นและเปรียบเทียบหลายๆคดีเข้าด้วยกัน เขารู้สึกว่ามีความที่ไม่ทัดเทียมกันในการบังคับใช้กฎหมาย มีความไม่เท่าเทียมกันเป็นสองมาตรฐาน พอเขารู้สึกเขาวิพากษ์วิจารณ์มากๆเนี่ย สุดท้ายสถาบันตุลาการก็เสียหายนะครับ พอเสียหายแล้วศาลเองก็ยากที่จะไปชี้แจงอธิบาย เพราะอย่าลืมนะครับสังคมไทยเป็นสังคมที่มีข่าวลือเยอะ เวลาลือไปพูดไปเล่าต่อๆกันไปเนี่ยเกิดความเสียหายมากมายแล้ว มานั่งไล่นั่งชี้แจงเนี่ยบางทีความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วคนก็ไม่เชื่อในคำชี้แจงแล้ว และในช่วงเหตุการณ์ 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น ที่มีการใช้ดุลพินิจแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของ เราบรรดาผู้พิพากษาในแต่ละศาลในแต่ละคดีนั้นตรงนี้ได้มีการตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตและเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย นะครับ ผมเองต้องขอกราบเรียนต่อตัวแทนของฝ่ายตุลาการทุกท่านนะครับ ถ้าเราถอดหัวโขนออกถอดตำแหน่งออก ถอดรสนิยมทางการเมืองออกเอาหัวใจของความเป็นคนเนี่ยมาพิจารณา ในสิ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างไปเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านเองก็คงคิดเหมือนผม นะครับ ท่านประธานครับ ผมเอง ส่วนตัวนั้นผมเคารพและเชื่อมั่นในสถาบันตุลาการ ผมเชื่อว่าผู้พิพากษาส่วนใหญ่ในประเทศนี้ เป็นกลุ่มบุคคลที่มีคุณภาพ มีจริยธรรมนะครับมีคุณธรรมที่สูงส่ง เราเชื่อมั่นได้ แต่ยอมรับนะครับ จากหลายหลายกรณีที่คนไทยได้เห็น ในหลายๆคดีนั้น ทำให้คนไทยก็เกิดความเคลือบแคลงใจในตุลาการบางส่วน ว่าตุลาการกลุ่มนั้นนั้น ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับ เป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ตั้งมั่นอยู่ในความยุติธรรม และผลสุดท้ายพอดำเนินการในทิศทางนั้น ผลจากการดำเนินการของท่านเหล่านั้น ทำให้สถาบันที่มีชื่อเสียงที่สุดที่คนไทยเชื่อมั่นที่สุดอย่างสถาบันตุลาการ ต้องมาสั่นคลอน ทั้งที่100 ปีที่ผ่านมาสถาบันตุลาการไม่เคยมีเรื่องแปดเปื้อนแบบนี้มาก่อนเลย เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยครับ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ท่านประธานครับ นั่นคือสิ่งที่ ผมเองก็ห่วงใยในศาลสถิตยุติธรรม ผมเองอยากตั้งข้อสังเกตอีกประการหนึ่งนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในการบังคับใช้กฎหมาย2มาตรฐานนั้น นอกจากศาลสถิตยุติธรรมในบางคดีแล้ว มีองค์กรอิสระหลายๆองค์กรไม่ว่าปปช.ศาลรัฐธรรมนูญกกต.หน่วยงานเหล่านั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการบังคับใช้กฎหมายอย่างสองมาตรฐาน แต่ที่ผมห่วงใยก็คือว่าองค์กรเหล่านั้น ในช่วงนี้ก่อตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 2550 คณะกรรมการองค์กรอิสระเหล่านั้นส่วนใหญ่ล้วนมาจากฝ่ายตุลาการครับ ในเมื่อกรรมการเหล่านั้นมาจากฝ่ายตุลาการ เมื่อท่านเหล่านั้นไปดำเนินการดำเนินงานแล้วสังคมเคลือบแคลงสงสัยในความยุติธรรมของท่านเหล่านั้น สุดท้าย ประชาชนก็ อดที่จะเคลือบแคลงสงสัยกลับมาที่ศาลสถิตยุติธรรมไม่ได้เพราะว่าบุคลากรเหล่านั้นล้วนไปจากฝ่ายสถาบันตุลาการ ทั้งที่สถาบันตุลาการไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย ท่านเหล่านั้นไปแล้วทำงานเป็นองค์กรอิสระ มีพฤติกรรมส่วนตัวส่วนบุคคลไม่เกี่ยวสถาบันตุลาการ แต่คนอดคิดไม่ได้ในเมื่อไปจากตุลาการแล้วไปสร้างความเสื่อมเสียอย่างนั้น สถาบันที่เรารักก็พลอยเสื่อมเสียไปด้วย ท่านท่านครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากเรื่องความห่วงใย ในเรื่องความยุติธรรมในการใช้ดุลพินิจของสถาบันตุลาการแล้ว ผมเองอยากขอกราบเรียนไปยังฝ่ายตุลาการผ่านท่านประธานสภานะครับ วันนี้ยอมรับนะครับว่าประเทศไทยมีวิกฤตของชาติ ที่เราต้องช่วยกันแก้ปัญหา วันนี้เรามีวิกฤตอยู่3ด้านครับ วิกฤตเฉพาะหน้าวิกฤตน้ำท่วมวันนี้คลี่คลายแล้วเหลือการฟื้นฟูเยียวยา วิกฤตต่อมาเป็นวิกฤตเศรษฐกิจของโลก นะครับ จ่อลายล้อมทั่วประเทศไทย นะครับตอนนี้ยุโรปสั่นคลอนอย่างหนัก2 ปีแล้วอเมริกาสั่นคลอนอย่างหนักปีนี้ยุโรป แล้วการสั่นคลอนจากวิกฤตเศรษฐกิจของยุโรปนั้น สุดท้ายก็ต้องส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอยู่ดี ซึ่งรัฐบาลก็ต้องตั้งรับให้ดี แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลฝ่ายบริหารต้องดำเนินการในการคลี่คลายหรือป้องกัน แต่วิกฤตอีกวิกฤตหนึ่งที่เราเจอมา5 ปีแล้ว และวันนี้ได้สร้างปัญหากับประเทศไทย และประเทศไทยจะไม่สามารถเดินหน้าไปได้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาวิกฤตนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีนั่นคือวิกฤตการเมืองวิกฤตความขัดแย้งของคนในชาติ ท่านประธานครับ เรื่องนี้วิกฤตตัวหลังนี้เป็นวิกฤตที่ ได้ทำลายความสุขของคนไทยมาหลายปี ได้ทำลาย สังคมไทยอันดีงาม ได้ทำลายสยามเมืองยิ้มของเราอย่างสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่ผมเองก็ไม่เคยคิดนะครับว่าประเทศไทยของเรานี้จะมาไกลถึงเพียงนี้จะตกต่ำทรุดโทรมอย่างหนักถึงขนาดนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วครับท่านประธาน วันนี้ผมเองขอกราบเรียน ไปยังฝ่ายตุลาการผ่านท่านประธานนะครับว่า อยากขอกราบเรียนให้ ท่านในฐานะสถาบันตุลาการ ที่จะมีส่วนอย่างมากในการช่วยคลี่คลายวิกฤตของประเทศนี้ วันนี้คนไทยทั่วทั้งประเทศเรียกร้องการปรองดอง รัฐบาลที่แล้ว ได้ประกาศนโยบายว่าจะดำเนินการปรองดอง แต่ว่าผ่าน เวลานับปีๆไม่มีอะไรดีขึ้น การเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยได้ประกาศนโยบายปรองดอง คนไทยอยากเห็นการปรองดองที่แท้จริง ก็ได้เทใจเทเสียงเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนไทยนำความสุขกลับคืนสังคมไทยอีกครั้งหนึ่ง นโยบายการปรองดองเป็นสิ่งที่คนไทยเฝ้ารอคอยอยากเห็นประเทศชาติอยากเห็นคนไทยกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง แต่การปรองดองของคนในชาตินั้น ไม่ใช่เพียงฝ่ายบริหาร ไม่ใช่เพียงฝ่าย นิติบัญญัติ ร่วมมือกันแล้วจะแก้ได้ ฝ่ายตุลาการจะมีบทบาทอย่างยิ่งในการช่วยแก้ปัญหาของประเทศโดยเฉพาะเรื่องการปรองดองของคนในชาติ ถ้าสามฝ่ายร่วมมือกันผมเชื่อว่าทุกปัญหา ช่วยกันแก้ได้ หรือที่หนักก็เบาบางลงได้ วันนี้รัฐบาลประกาศนโยบายปรองดอง รัฐบาลขับเคลื่อนไปตั้งคณะกรรมการต่างๆขึ้นมาทำงานรับลูกต่อ ฝ่ายนิติบัญญัติก็คอยสนับสนุน แต่วันนี้ฝ่ายตุลาการผมยังเห็นทิศทางที่ตรงกันข้ามอยู่ กราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ หรือผมอาจจะคิดไปเองไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเห็นการดำเนินคดี การตัดสินคดีความหรือการให้ประกันตัวนักโทษการเมือง ที่ยังเจออยู่ขณะนี้นั้น ผมว่ามันสวนทางกับเรื่องการปรองดอง ผมยกตัวอย่างนะครับวันนี้ยังมีนักโทษทางการเมือง ที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีนะครับคดีไม่สิ้นสุดเนี่ย ประมาณ50คน เขายังไม่รับโอกาสประกันตัว นะครับ วันนี้ถ้าเราจะปรองดองเราจะเรียกร้องให้ทุกคนมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแต่เราไม่ให้คนเหล่านั้นประกันตัว เราขังเขาไว้ มันก็ยากนะครับที่จะทำให้เขายอมรับ การปรองดองหรือการร่วมแรงร่วมใจกัน ฉะนั้นตรงนี้ผมอยากกราบเรียนให้ฝ่ายตุลาการได้พิจารณาหรือทบทวนดูนะครับว่าการขังนักโทษการเมืองการขัง คนที่มีความคิดที่แตกต่างนั้น มันจะช่วยแก้ปัญหาของประเทศนี้ หรือจะช่วยลดปัญหาของประเทศนี้ การขังอาชญากรผมเชื่อว่าจะช่วยลดอาชญากรรม ช่วยบรรเทาปัญหาของประเทศ แต่การขังคนที่มีความคิดที่แตกต่างทางการเมืองนะ ผมไม่เชื่อนะครับ ว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาของประเทศนี้ และโดยเฉพาะในสถานการณ์อย่างนี้ ที่ปัญหาการเมืองมันคลี่คลายไประดับหนึ่งแล้ว มันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขังคนเหล่านั้นไว้ในเรือนจำ น่าจะปล่อยให้เขา ได้รับโอกาสประกันตัวมาต่อสู้คดีนะครับ ให้เขารู้สึกว่า เขาก็ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ของประเทศนี้ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งของโลกนี้ที่อยู่ในประเทศที่มีความศิวิไลพอสมควร และท่านประธานครับ ผมขอกราบเรียนไปยังฝ่ายตุลาการนะ ผู้ที่ถูกกักขังอยู่ในเรือนจำไม่รับโอกาสประกันตัวนั้น ทุกคนนะครับ มีคดีความ นะครับมีข้อหาที่เบากว่าผมทั้งนั้นเลยครับผมโดนข้อหาก่อการร้าย โทษสูงสุดของผมคือประหารชีวิตครับ แต่นักโทษที่ยังถูกจองจำอยู่ไม่รับการประกันตัวนั้น โทษเบาบางพวกผมเยอะครับ นั้นก็ไม่มีเหตุผลนะครับในการที่จะเก็บตัวเขาไว้เพราะต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่าถ้า ฝ่ายตุลาการจะช่วยสนับสนุนการปรองดองก็น่าจะให้ โอกาสเขาเหล่านั้นได้มีการประกันตัวมานะครับ แล้วอีกประการหนึ่งนะครับที่ผมห่วงใยนะครับ เรื่องการ ให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างสถาบันต่างๆท่านประธานครับเรามี3สถาบันหลัก3อำนาจหลัก บริหารนิติบัญญัติตุลาการ ผมเองวันนี้เป็น สมาชิกนิติบัญญัติเช่นเพื่อสมาชิกทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ตัวแทนของฝ่ายตุลาการก็เป็นสมาชิกของฝ่ายตุลาการ นะครับก็เป็นอีกอำนาจหนึ่งครม.ก็เป็นตัวแทนหรือเป็นสมาชิกของฝ่ายบริหารก็อีกอำนาจ โดยความคิดผมมองว่าแต่ละสมาชิกของแต่ละอำนาจแต่ละฝ่ายควรจะเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมเองเป็นสส ผมให้เกียรติผู้พิพากษาทุกท่าน ผมให้เกียรติสสทุกท่านไม่ว่าฝ่ายเดียวกันหรือฝ่ายตรงข้าม แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ ผมเอง ได้ไปยื่นขอประกันตัวเพื่อสมาชิกคนหนึ่ง ที่โดนข้อหาเดียวกัน เขาเองถูกศาล ห้ามเดินทางออกต่างประเทศ เขาจะไปทอดกฐินที่ประเทศอินเดียครับ ให้ผมไปเป็นนายประกันขออนุญาตไปต่างประเทศ ผมเป็นสส ตามกฎเกณฑ์ที่ศาลให้ไว้คือว่าตำแหน่งสสนั้นสามารถประกันตัวคนทั่วไปได้ในวงเงิน10 เท่าของเงินเดือนนะครับก็คือประมาณ 1,100,000 บาท เพื่อนผมคนนี้เดินทางไปต่างประเทศต้องใช้วงเงินในการประกันตัว 600,000 บาท ซึ่งตำแหน่งสสของผมนั้นเพียงพอในการประกันตัวครับ แต่ปรากฏว่าผู้พิพากษาที่พิจารณาเรื่องการประกันตัวนั้น ไม่ยอมรับหลักทรัพย์ตัวผมในฐานะนายประกันครับ ผู้พิพากษาให้ผลว่าผมเองไม่มีความเกี่ยวข้อง กับผู้ต้องหาอะไรนะ ท่านให้เหตุผลอย่างนั้นครับ ไม่น่าเชื่อครับเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนตัวผมมองว่าสสคนไหนก็แล้วแต่สวคนไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านตีหลักทรัพย์ไว้ 1,100,000 บาทเขาไปประกันใครคนใดก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในวงเงิน 1,100,000 บาท ท่านน่าจะรับนะครับ ท่านไม่มีเหตุผลในการบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้องนายกนายขอนายงอนายจนายฉอ ไม่งั้นสสที่ไปประกันชาวบ้านนะครับ ไปประกันชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนแต่เขาไม่มีเงินประกันตัวเนี่ยจะทำยังไง เขาไม่มีเป็นญาติเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง แต่เขามีความผูกพันนะคนรู้จักกัน แล้วศาลมาบอกว่า ศาลไม่รับตัวผมเนื่องจากไม่มีความผูกพันกับผู้ต้องหา ท่านประธานครับ เรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น และผมเชื่อว่าตัวแทนฝ่ายตุลาการที่นั่งอยู่ที่นี่คงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ ท่านอยากให้ท่านได้พิจารณาได้ ทบทวนหรือชี้แจงมาตรการในการดำเนินการเรื่องนี้นะครับไม่งั้นแล้ว ถ้า สถาบันแต่ละสถาบันไม่ให้เกียรติกันแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกัน ซึ่งมันไม่ดีแน่นอนครับ จะสร้างผลเสียต่อการแก้ไขปัญหาในการขับเคลื่อนประเทศนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเองเคารพ สถาบันตุลาการอย่างมากแต่ผมเองก็ต้องการให้สถาบันตุลาการนั้นเคารพสมาชิกสภานิติบัญญัติเช่นกันนะครับงั้นก็ขอ กราบเรียน ผ่านท่านประธานสภานะครับไปยังตัวแทนของฝ่ายตุลาการนะครับว่าสิ่งที่ผมได้สะท้อนความรู้สึกในความห่วงใยทั้งหลายที่ได้พูดไปเหล่านั้นนะครับ ผมพูดไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ ที่ อยากให้สถาบันตุลาการได้รับทราบ มุมมองของผมนะครับ เราเชื่อมุมมองที่ผมสะท้อนไปนั้นคนไทยจำนวนมาก นะครับ ก็คิดไม่ต่างกับผมนะครับ ท่านเองอาจจะไม่มีโอกาสได้มาคลุกคลีกับชาวบ้านทั่วไป บางอย่างท่านเองก็ไม่รับทราบในสิ่งที่ ชาวบ้านเขาพูดคุยกันนะครับ ผมเองสัมผัสคนเยอะนะครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ได้มากราบเรียน สิ่งที่ผมได้ทราบแล้วก็สิ่งที่ผมบางส่วนก็คิด หรือเปรียบเทียบให้ท่านได้รับรู้และเข้าใจนะครับ แล้วท่านจะได้ช่วยกันนะครับว่า เราจะช่วยกัน ทำอย่างไรในการที่จะให้ สถาบันตุลาการของเรานั้น เป็นเสาหลักของประเทศนี้ และเป็นเสาหลักเดียว ที่คนไทยทั้งประเทศเทใจให้ โดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัย และเป็นสถาบันหลักเดียวที่พร้อมที่จะคลี่คลายปัญหาของประเทศนี้ ทุกๆปัญหาทุกๆสถานการณ์ทุกๆช่วงเวลา โดยปราศจากผลประโยชน์ส่วนตน ท่านประธานครับ ต้องยอมรับนะครับ ประเทศนี้มี3อำนาจ อำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการ อำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัตินั้น เป็นนักการเมืองมาจากการเลือกตั้ง เวลาเลือกตั้งอดีตก็สาดโคลนโจมตีกันใส่ร้ายป้ายสีกัน เพราะฉะนั้นนักการเมืองเนี่ยในสายตาของประชาชนทั่วไปไม่ว่าประเทศไหนครับ คนไม่ได้มองนักการเมืองในภาพดีอยู่แล้ว คนไม่เชื่อมั่นนักการเมืองหรอกครับไม่ว่าประเทศไหนหรือประเทศไทยก็แล้วแต่ ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ย ไปถามคนไทยคนไหนก็แล้วแต่เชื่อมั่นนักการเมืองไหม ไม่ครับ มันในสามอำนาจมีอำนาจเดียวที่คนจะเชื่อมั่น โดยปราศจากความเคลือบแคลงใจก็คือสถาบันตุลาการเท่านั้น วันนี้ผมก็ขอกราบเรียน ท่านประธานนะครับไปยังตัวแทนของสถาบันตุลาการนะครับว่าผมอยากเห็นสถาบันตุลาการของเรานั้น ตั้งอยู่ในหลักความยุติธรรม ดำเนินการทุกคดีความ สามารถชี้แจงได้อธิบายได้นะครับผู้คนไม่ สามารถที่จะโต้แย้งตั้งข้อสังเกตหรือโจมตีศาลได้นะครับเพื่อให้ คนไทยเชื่อมั่นในสถาบันตุลาการของเรา และสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่คนไทยทุกอาชีพทุกเหล่า ทุกเชื้อสาย มีความเชื่อมั่นศรัทธาและพึ่งพาได้ในทุกๆโอกาสครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
เอาอย่างนี้นะครับ มีสมาชิกเหลือหลายท่านนะครับที่ขออภิปรายในครั้งนี้ ผมว่าตั้งกติกาไว้สัก10 นาทีนะครับ